Movie Shake ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้พบกับภาพยนตร์คนแสดงที่ดัดแปลงมาจากนิยายของอาจารย์มิซุกิซึจิมุระ นักเขียนชาวญี่ปุ่นกับภาพยนตร์เรื่อง HAKEN ANIME วัยซนคนอนิเมะซึ่งจะพูดถึงผู้กำกับอนิเมะที่มาแข่งขันกันครับว่าผลงานของใครจะเหนือกว่ากัน โดยนิยาย HAKEN ANIME เคยตีพิมพ์ระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ ในนิตยสารผู้หญิงแอนแอนและเคยนำมาสร้างเป็นละครเวทีมาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งเล่าเรื่องราวการประชันฝีมือของสองผู้กำกับอนิเมะ ผลงานชิ้นหนึ่งเป็นงานจากผู้กำกับระดับตำนาน ใช้เวลาสร้างนานกว่า เก้า ปี ส่วนอีกเรื่องนะครับเป็นผลงานจากผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง ภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ภายใต้การสร้างโดยโตเอะแอนิเมชันและยังได้ production ไอ จี Studio ชื่อดังจากญี่ปุ่นมาร่วมสร้างแอนิเมชันที่จะใช้ประกอบในเรื่องนี้ด้วย ส่วนผู้กำกับเป็นคนเดียวกับที่เคยทำ ซี จี ให้กับอนิเมะเรื่อง Your Name มาก่อนครับ ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับกับการประชันฝีมือของพวกเขาได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.